สวัสดีครับ อยู่ช่อง อ้ายจิ๊บ Channel ครับมื้อนี้หามาตำพริกให้เบิ้งครับ มีพริกกระเทียม พริกแห้งด้วยครับพี่น้อง
รีบเติม
ครับพี่น้องเนี่ยทำมีเครื่อง ตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ
เอามาตำใส่
เดี๋ยวอันนี้เมนูหลักของเราครับ กบครับกบกบมื้อนี้ครับเมนูกบครับมื้อนี้ ติดตามชมกันครับเมนูกบ
ของด้วนบ่ มา จูดเสื้อผ้าข่อยเลยบ่หุ่นน่ะ
พาคอยอยู่ได้แล้วแล้ววะ
ลมแห้งๆ ครับอ่ะ
ไปดูหนังได้ตอนแรก
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
ไปเบิ่งหนังกันได้ตอนแรก ไปต้องมาพอครบคน เลยบ่ได้เบิ่งเลย
สิไปเบิ่งหนังเลยไปพ่อกบก่อนบัดเนี่ย
เขาเขา เขาเฮ็ดงานบ่
เนาะ
เอาอ่ะ
บื้อ เผ็ดมาก ครับไปแล้วใส่พริก พริกกระเทียม ที่เรา ตำไว้ตะกี้
กระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เนี่ย สูตรสุรินทร์แซ่บมากอยู่แล้วครับ อืม ยังหมดเลยยังหมดเลยเนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย ใส่หมดเลยครับ
ไปคุกไปนำ
พกมันนักโทษพกหิน แน่ ฉะนั้นเราพกอะไรแน่บัดนี้
อ่ะ
น้ำล้างครก เต็มเลยเต็มเลย ผัดเลยครับผัดหอมๆเลยวันนี้ อืม เครื่องแกงก็หลายจะบาท เนาะ ผัดเครื่องแกงให้มันหอมๆเลยครับ สูตร ตำเอง เนี่ยขอบอบ ไม่ได้ซื้อดิสูตร พริกแกงสูตรสุรินทร์ของแท้ อืม มาครับพี่น้อง ใส่กบเป็นก้อนครับ นี่ครับ กบของเรา
เอาคนเจ้าฉันก็มาตีเราไปตีกัน ไม่ตายว่าพนมเจ้า
พี่น้องนี่ ผัดผัดพอสุกแฮมๆเติมน้ำเลยครับบาทเนี้ยน้ำล้างครก
โอ้ใช่พี่
น้ำปลาด้วยนะครับน้ำปลาครับสูตรสุรินทร์ต้องใส่น้ำเยอะๆ เนี่ย ครับเดี๋ยวน้ำเดือดเอามา ใส่มะเขือ ไม่ใส่ด้วยก็ได้เลยมะเขือเนาะ โอเคมาเอามะเขือใส่มาเลยครับ ส่วนสุรินทร์ใส่มะเขือน้ำครับสุรินทร์ใส่มะเขือน้ำ เนี่ย มะเขือ มะเขือเปราะ สูตรสุรินทร์ต้องใส่มะเขือครับพี่น้องเอานั่นมาใส่
ไม่ขาดใส่ที่รัก
เนาะ ก็ไอ้นั่นนะ ตับตับตับ นี่ตับ เนี่ยตับ อืมโทษนะ เนี่ยนี่คือตับครับพี่น้องตับ เนี่ยตับ มะขามเปียกครับพี่น้อง <laughs> สูตรสุรินทร์ต้องใส่มะขามเปียกน้ำ พี่น้องโอเคครับ เดี๋ยวน้ำเดือด ผมจะเติมหน่อยจะน้อยครับเพราะน้ำหน่อยโพด เดี๋ยว ปรุงรสครับผม ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ผงรสดีครับใส่หลายก็แซ่บหลายให้กัน เกลือ น้ำตาลรส ใส่หลาย แซ่บหลายคือกันครับ ปรุงรสสามอย่างครับพี่น้อง ปรุงรสสามอย่าง จะใส่ใบกะเพราใส่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ สุดท้าย สูตรอ้ายจิ๊บ Channel นี่ผัดเผ็ดกบ สูตรสุรินทร์ ครับสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราครับ เนี่ย ใบกะเพราเต็มกระทะเลยป่ะนี่ แซ่บมาก หอมมากครับพี่น้อง หอมใบกะเพรา
อำเภอไหนล่ะสุรินทร์อำเภอไหน สุรินทร์บักใหญ่หนึ่ง
อำเภอ อำเภอศรีรงค์ครับ
ศรีนรงค์
ศรีรงค์จางวาง
ศรีนรงค์จางวาง อำเภอศรีนรงค์จางวาง ยังพันแล้ว
เสร็จด้วยครับพี่น้อง เนี่ย มาซิมเบิ้งบาทเนี่ย ผัด เผ็ด กบสูตรสุรินทร์ ต้องมีน้ำเยอะๆมันจะแซ่บ
กูเขาก็ต้องเนี่ย
เสร็จแล้วครับพี่น้องเนี่ย ผัดเผ็ดกบสูตรสุรินทร์ แบบ เผ็ดๆครับกับการเท่าอยู่นี่ละ
ศรีนรงค์จางวาง
เสียลงจางวางครับ
นี่ครับน้องครับ บ่พลาดครับ
กรรมการเท่าอยู่นี่ครับ
ฝีมือการซิมผมนี่ คันเด็ดก็คือบ่เด็ดครับ
เด็ดแน่นอน
บ่เด็ดก็คือบ่เด็ด ตอนเลย
แดงครึ่งปานนี้แล้ว
ห่อนบ่
ห่อนอยู่แล้วครับ
เอากันเนาะ
เปล่าก่อน เนี่ยเป็นไดสูตรสุรินทร์ คือเก่า รสชาติคือเก่า เค็มจักหน่อย <laughs> บ่เค็มดอกกำลังแซ่บ
ทางโค้งผมก่อนเดี๋ยววินิจฉัยใหม่ อีกทีนึงก่อน ยังยังพันหมูจะรสชาติเลย นางกบ อืมแกงเข้มข้นครับ บอกเลยสุดสุดยอด
น้ำน้ำแกงน้ำแกงคือปะ
สุดยอดครับเมนูนี้สุดยอด
เสือเก่า
พริกแกงเข้มข้น
บื้อ
รสชาตินัวอำล้ำอำลำเลย
เฮ้ย
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บคือเก่าบ่นี่
ให้สองโป่งสองโป่งครับ
ผ่านคือเก่า
ทานครับสวัสดีครับ
ครับ